Shopping Online อย่างไรให้ถูกใจผู้ซื้อและดีต่อใจผู้ขายนะคะ เรื่องเงินยังไงดี CFP มีคำตอบ พูดถึงเรื่องการ Shopping Online นะคะ แน่นอนว่าใครๆก็ชอบใช่ไหมคะ ยิ่ง Shopping Online กดง่ายโอนเร็วนะคะ ยิ่งทำให้ขาช็อปทั้งหลายเนี่ยช็อปเพลินจนเกินห้ามใจเลยค่ะ แอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆนะคะ ต่างก็มีโปรโมชั่นดีๆ มาดึงดูดเงินในกระเป๋าของเราให้ออกไปได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ วันนี้นะคะโบมีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแชร์ให้ทุกท่านได้รับฟังนะคะ ก่อนที่เราจะ Shopping Online กันเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เราจะต้องทำบัญชีบริหารรายรับรายจ่ายนะคะ เพื่อดูว่ากระแสเงินสดต่อเดือนของเราเนี่ยคงเหลือเท่าไหร่นะคะ กระแสเงินสดเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ และมีเงินของเราเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับช้อปปิ้งเท่าไหร่นะคะ ถ้าสมมติว่ากระแสเงินสดของเราเนี่ยไม่เพียงพอหรือเป็นลบนะคะ เราควรจะหยุดช็อปทันทีเลยนะคะ ข้อที่2นะคะ ก่อนการ Shopping Online นะคะ เราจะต้องถามตัวเองก่อนนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือเราอยากได้นะคะ อย่างเช่นว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เราจะต้อง manage เงินในกระเป๋าของเราค่ะว่าเรื่องราวที่จำเป็นต่างๆ ที่เราจะต้องใช้จ่ายนะคะ มีเท่าไหร่บ้างในแต่ละเดือนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้มันเป็นเรื่องของความต้องการนะคะ อย่างเช่นอยากได้เสื้อผ้าใหม่นะคะ เครื่องสำอางใหม่หรือกระเป๋าใหม่นะคะ ตรงนี้แหละค่ะเราจะต้องกลับมา recheck ค่ะว่าสิ่งที่เราต้องการตรงนี้ค่ะ มันจำเป็นที่เราจะต้องซื้อหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นการเตือนตัวเองอะค่ะ เป็นการ recheck ตัวเราว่าสิ่งที่เราจะซื้อเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ข้อที่3นะคะ หากเป็นสินค้าที่เราตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วนะคะ เราอาจจะต้องเปรียบเทียบราคาก่อนการซื้อนะคะ อาจจะใช้โปรโมชั่นส่วนลดคูปอง หรือรอซื้อในช่วงเทศกาลลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็น 11 11 12 12 นะคะ หรือ Black Friday แล้วก็แคมเปญพิเศษอื่นๆนะคะ ตรงนี้แหละค่ะก็จะทำให้เราใช้สิทธิประโยชน์ในการซื้อสินค้าออนไลน์ได้อย่างคุ้มค่าเลยค่ะ ข้อที่4นะคะ เราควรที่จะต้องดูคุณภาพของสินค้ามากกว่าการดูเพียงแค่ราคานะคะ ต้องบอกว่าสินค้าชิ้นใหญ่ๆนะคะ ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้อย่างยาวนานหลายๆปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีวี ตู้เย็น คอมพิวเตอร์นะคะ หากเขามีบริการหลังการขายนะคะ ก็จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาได้มากขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่5นะคะ อย่าซื้อของในปริมาณที่มากจนเกินไปค่ะ การซื้อของในปริมาณที่มากจนเกินไปค่ะ จริงแล้วเนี่ยเราก็อาจจะได้ราคาที่ถูกก็จริงนะคะ แต่ว่าหากสินค้าตรงนั้นเนี่ยมีการเสื่อมสภาพหรือหมดอายุไปนะคะ พอเรากลับมาดูแล้วค่ะ เราอาจจะต้องจ่ายในราคาที่แพงกว่าเดิมก็ได้นะคะ ตรงนี้เราอาจจะต้อง recheck ดีๆนะคะ ว่าการซื้อสินค้าในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ เราใช้ได้หมดไปหรือเปล่านะคะ ข้อที่6นะคะ เราควรที่จะออมโดยปกติค่ะ หลักการออมเงินที่ดีนะคะ เราควรจะออมเท่ากับ 10% ของรายได้ของเรานะคะ เมื่อเราออมเงินไปแล้วนะคะ เงินที่เราไปช้อปปิ้งเนี่ยก็จะช็อปได้อย่างสบายใจแล้วนะคะ เนื่องจากเรามีการสร้างวินัยทางการเงินที่ดีแล้วค่ะ ข้อ 7 นะคะ การใช้ประโยชน์จากบัตรเครดิตนะคะ บัตรเครดิตบางธนาคารเนี่ยค่ะเขาก็อาจจะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะผูกกับร้านค้าที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cashback เงินคืนนะคะ ส่วนลดลับต่างๆ หรือแอปพลิเคชันชำระเงิน ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่ม e-wallet ต่างๆนะคะ ก็มีมากมายทำให้เราเนี่ยได้ใช้ในแง่ของการชำระเงินผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็จะทำให้เราเกิดประโยชน์จากการช้อปปิ้งได้มากขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ การใช้บัตรเครดิตรูดซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ เราต้องไม่จ่ายขั้นต่ำและชำระเต็มเท่านั้นนะคะ เพราะเนื่องจากว่าจะทำให้เราเนี่ยเสียดอกเบี้ยจากการรูดซื้อสินค้าออนไลน์ไปค่ะ การช้อปปิ้งอย่างชาญฉลาดนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยได้สินค้าที่ต้องการในราคาที่ดีที่สุดได้ค่ะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการช้อปปิ้งอย่างมากเลยนะคะ แต่อย่าลืมนำเทคนิคดีๆข้างต้นนี้ไปใช้กันด้วยนะคะ